สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอทฤษฎีการเรียนรู้ของเบนดูราครับ ประวัติของเจ้าของทฤษฎีนะครับอัลเบิร์ตเบนดูรา เกิดที่เมือง อัลเบอร์ตาประเทศแคนาดาได้รับปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบีย และได้รับปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตปรัชญาทฤษฎีบัณฑิต ทางจิตวิทยาคลินิกจากมหาวิทยาลัย ไอโอวาครับ เขาสนใจในทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมจากการศึกษาหลังจากจบการศึกษาในปี หนึ่งเก้าห้าสอง เบนดูราเข้าฝึกงานที่ศูนย์แนะนำ วิชิต้าเป็นเวลาหนึ่งปี ก่อนจะได้รับตำแหน่งที่ภาควิชาจิตวิทยามหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ด และทำงานที่นี่ มาโดยตลอดกับแคนนอน สเปนซี่ และโรเบิร์ตเซีย งานของเบนดูรานะครับ งานส่วนใหญ่ของเบนดูรามุ่งเน้นที่การได้รับมาซึ่งความรู้และการปรับเปลี่ยน ลักษณะบุคลิกภาพของเด็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่ได้รับผลกระทบจากการเรียนรู้โดยสังเกต หรือการดูตัวแบบ เบนดูราได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้สร้างพื้นฐานของข้อมูลเชิงประจักษ์ที่มั่นคงในมโนทัศน์เรื่องการเรียนรู้ โดยการดูตัวแบบหรือการเลียนแบบงานของเขาซึ่งมุ่งเน้นพิเศษในเรื่องธรรมชาติ ของความก้าวร้าว เสนอว่าการดูแล การดูตัวแบบแสดงบทบาทสำคัญ ในการกำหนดความคิดความรู้สึกและพฤติกรรม เบนดูรานะครับได้แต่งหนังสือเอาไว้เป็นจำนวนจำนวนมากดังภาพต่อไปนี้นะครับ ทฤษฎีคุณธรรมจิตจริยธรรมของเบนดูราทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมเชิงพุทธปัญญา ซึ่งเป็นทฤษฎีของ ศาสตราจารย์เบนดูราแห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดประเทศสหรัฐอเมริกา เบนดูรามีความเชื่อว่าการเรียนรู้ของมนุษย์ส่วนมาก เป็นการเรียนรู้โดยสังเกต หรือการเลียนแบบ จึงเรียกการเรียนรู้การสังเกตว่าการเรียนรู้โดยการสังเกตหรือการเลียนแบบ และเนื่องจากมนุษย์มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเสมอ เบนดูราเชื่อว่าการเรียนรู้ของมนุษย์ส่วนมาก เป็นการเรียนรู้โดยการสังเกตหรือการเลียนแบบจากตัวแบบสำหรับตัวแบบ ไม่จำเป็น ตัวแบบที่มีชีวิตเท่านั้น แต่อาจจะเป็นตัวแบบสัญลักษณ์ เช่น ตัวแบบที่เห็นโทรทัศน์ ภาพยนตร์ เกม คอมพิวเตอร์ หรืออาจจะเป็นรูปการ์ตูน หนังสือ เป็นต้นนะครับ ทฤษฎีจริยธรรมของเบนดูรานะครับ เบนดูราได้อธิบายเอาไว้ คือมี B P และ E นะครับ B ก็คือพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งของบุคคล P บุคคล คือเป็นตัวแปรที่เกิดจากการเรียนรู้ เช่นการความคาดหวังของผู้เรียน และ E เท่ากับสิ่งแวดล้อมครับ ทฤษฎีคุณธรรมจริยธรรม Bandura ได้ให้ ความแตกต่างของการเรียนรู้และการกระทำ ถือว่าความแตกต่างนี้สำคัญมากเพราะอาจเรียนรู้ได้ อะไรได้อย่างแต่ไม่กระทำเป็นต้น ว่านักศึกษาทุกคนที่กำลังอ่านเอกสารประกอบการสอนนี้ จะทราบว่าการโกงในการสอบนั้นมีพฤติกรรมอย่างไรแต่นักศึกษาเพียงน้อยคนที่จะทำการโกงจริงๆ Bandura ได้สรุปพฤติกรรมอาจแบ่งออกเป็นสามประเภทคือหนึ่งครับพฤติกรรมสนองตอบที่ซึ่งเกิดจากการเรียนรู้ ผู้ซึ่งแสดงออกหรือการกระทำสม่ำเสมอพฤติกรรมที่เรียนรู้แต่ไม่เคยแสดงออกหรือการกระทำพฤติกรรมที่ไม่เคยแสดงออก ทางการกระทำเพราะไม่เคยเรียนรู้จริง
ต่อนะครับ ทฤษฎีคุณธรรมจริยธรรม Bandura ไม่เชื่อว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจะคงอยู่อยู่จะคงตัวอยู่เสมอ ทั้งนี้เพราะสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และทั้งสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมมีอิทธิพลซึ่งกันและกัน ตัวอย่างเช่น เด็กที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวก็คาดหวังว่าผู้อื่นจะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวต่อตนด้วย ความหวังนี้ก็ส่งเสริมให้เด็กแสดงพฤติกรรมก้าวร้าว และผลพวงก็คือเด็ก อื่น แม้ว่าจะไม่ก้าวร้าวก็จะแสดงพฤติกรรมตอบสนองแบบก้าวร้าวด้วย และเป็นเหตุให้เด็กที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว ยิ่งแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นการย้ำความคาดหวังของตน Bandura สรุปว่าเด็กที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวจะสร้างบรรยากาศก้าวร้าวรอบๆตัว จึงทำให้เด็กอื่นที่มีพฤติกรรมอ่อนโยนไม่ก้าวร้าว แสดงพฤติกรรมตอบสนองก้าวร้าวเพราะเป็นการแสดงพฤติกรรมต่อสิ่งแวดล้อม ที่ก้าวร้าว ทฤษฎีคุณธรรมจริยธรรมต่อนะครับ ชั้นของการเรียนรู้โดยการสังเกตหรือเลียนแบบ Bandura กล่าวว่าการเรียนรู้ทางทางสังคมด้วยการ รู้คิดจากการเลียนแบบมีสอง ขั้นคือ ขั้นที่หนึ่งเป็นเป็นชั้นการได้รับมาซึ่งการเรียนรู้ทำให้สามารถแสดงพฤติกรรมได้ ขั้น ขั้นที่สองเรียกว่า ชั้นการกระทำ ซึ่งอาจจะกระทำหรือไม่กระทำก็ได้ ขั้นของการเรียนรู้โดยการเลียนแบบ ส่วนประกอบของการเรียนรู้ขึ้นกับการ รับมาซึ่งการเรียนรู้ กระบวนการในการเรียนรู้โดยการสังเกต กระบวนการความ ใส่ใจกระบวนการจดจำกระบวนการจูงใจ ทฤษฎีคุณธรรมจริยธรรมต่อ ปัจจัยที่สำคัญในการเรียนรู้โดยการสังเกตหนึ่ง ผู้เรียนจะต้องมีความใส่ใจที่จะสังเกตตัวแบบ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงโดยตัวแบบจริงหรือตัวแบบสัญลักษณ์ ถ้าเป็นการอธิบายด้วยคำพูด ผู้เรียนก็ต้องตั้งใจฟังและถ้าจะต้องอ่านคำอธิบายก็จะต้องมีความตั้งใจที่จะอ่าน สอง ผู้เรียนจะต้องเข้ารหัสหรือบันทึกสิ่งที่สังเกตหรือสิ่งที่รับรู้ไว้ในความจำระยะยาว สาม ผู้เรียนจะต้องมีโอกาสแสดงพฤติกรรมเหมือนตัวแบบและควรจะทำซ้ำเพื่อจะให้จำได้ สี่ ผู้เรียนจะต้องรู้จักประเมินพฤติกรรมของตนเองโดยใช้เกณฑ์ที่ตั้งขึ้นด้วยตนเองหรือบุคคลอื่น ทฤษฎีคุณธรรมจริยธรรมต่อ Bandura หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เชื่อว่าการเรียนรู้โดยการสังเกตเกิดขึ้นในขั้นการจดจำในขั้นการแสดงพฤติกรรมเหมือนตัวแบบ ผู้เรียนอาจจะไม่แสดงพฤติกรรมหรือแสดงพฤติกรรมเพียงบางส่วนของการเรียนรู้ในขั้นการเก็บจำก็ได้ ฉะนั้นครูที่ทราบความสำคัญของแรงจูงใจของผู้เรียนก็ควรจะสร้างสถานการณ์ในห้องเรียนที่นักเรียนสามารถจะประเมินพฤติกรรมของตนเองได้ โดยใช้เกณฑ์ของสัมฤทธิ์ผลสูง แต่อยู่ในขอบเขตความสามารถของผู้เรียน เพื่อผู้เรียนจะได้ประสบความสำเร็จและมีความพอใจ ซึ่งเป็นแรงเสริมด้วยตนเองและเกิดแรงจูงใจที่จะเรียนรู้ต่อไป ทฤษฎีคุณธรรมจริยธรรมต่อ การนำทฤษฎีมาประยุกต์ หนึ่ง บ่งชี้วัตถุประสงค์ที่จะให้นักเรียนแสดงพฤติกรรมหรือเขียนวัตถุประสงค์เป็นอย่างเป็นเชิงพฤติกรรม สอง แสดงตัวอย่างของการกระทำหลายหลายอย่าง สาม ให้คำอธิบายควบคู่กันไปกับการให้ตัวอย่างแต่ละอย่าง สี่ ชี้แจงขั้นตอนของการเรียนรู้โดยการสังเกตแก่นักเรียน ห้า จัดเวลาให้นักเรียนมีโอกาสที่แสดงพฤติกรรมเหมือนตัวแบบ หก ให้เสริมแรงแก่นักเรียนที่สามารถเลียนแบบได้อย่างถูกต้อง ทฤษฎีคุณธรรมจริยธรรมต่อ สรุป การเรียนรู้พฤติกรรมสำคัญต่างๆ ทั้งที่เสริมสร้างสังคมและพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อสังคม ได้เน้นความสำคัญของการเรียนรู้แบบการสังเกตหรือเลียนแบบจากตัวแบบ ซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งตัวบุคคลจริงๆ ความสัมพันธ์ระหว่างการรับรู้ของความสามารถของตนเอง และความคาดหวัง ผลที่จะเกิดขึ้นจาก Bandura หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ในการพัฒนาการรับรู้ความสามารถของตนเองนั้น Bandura เสนอว่ามีอยู่ด้วยกันสี่วิธี ทฤษฎีคุณธรรม จริยธรรม สรุปต่อวิธีที่หนึ่ง ประสบการณ์ที่ ประสบความสำเร็จ ซึ่ง Bandura เชื่อว่าเป็นวิธีการที่มี ประสิทธิภาพมากที่สุดในการพัฒนาการ รับรู้ความสามารถของตนเอง สอง โดยการใช้ตัวแบบ โมเดลลิ่ง การที่ได้สังเกตตัวแบบแสดงพฤติกรรมที่มีความซับซ้อน และได้รับผลกรรมที่พึงพอใจ ก็จะทำให้ผู้สังเกต ฝึกความรู้สึกว่าเขาก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ถ้าเขาพยายามจริงและไม่ย่อท้อ สาม การใช้คำพูดชักจูง Bandura กล่าว ว่าการใช้คำพูดชักจูงนั้นไม่ค่อยจะได้ผลนัก ในการที่จะทำให้คนเราสามารถ ที่จะพัฒนาการรับรู้ความสามารถของตนเอง ซึ่งถ้าจะให้ได้ผลควรจะใช้ร่วมกับการกระทำให้บุคคลมีประสบการณ์ของความสำเร็จ สี่ การกระตุ้นทางอารมณ์ การกระตุ้นทางอารมณ์มีผลต่อการรับรู้ความสามารถของตนเองในสภาพที่ข่มขู่ ในการตัดสินใจจึง มีความวิตกกังวลและความเครียดของคนเรานั้นบางส่วน จะขึ้นอยู่กับการกระตุ้นทางสรีระ จะเสร็จเลยพี่
อืม อืม